พี่น้องบรรยากาศ นะคะ บรรยากาศเที่ยงกว่าๆของสวีเดน หิมะตกตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดค่ะ ความสวยความงามสว่างไสว นะคะ ดูบรรยากาศ แดดแดดแดดดีดีวันนี้ วันนี้แดดดีนะคะ ความสวยความงามสว่างไสว กลับมาอีกรอบ ติดลบนะคะ วันนี้แต่ไม่เยอะนะคะ ประมาณสามองศาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วันนี้นะคะ พี่น้อง ต้นแดด เห็นงานขึ้นมาแล้ว พี่น้องบรรยากาศความสวยความงาม แดดดีวันนี้แดดดี สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะคะเด้อ บรรยากาศนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle by Tong สาวสกลนะจ๊ะพี่น้องจ้า บรรยากาศค่ะแดดดีค่ะ วันนี้บรรยากาศดีแดดดีนะคะ นอดลูกค้าแล้วๆค่ะ ขึ้นมา กินกาแฟ รถเท่ากับมีแต่หิมะคุ้มค่ะ บรรยากาศแดดดีมากๆเลยพี่น้องจ้า วันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะลบสามองศา มีหิมะบ่ ในส่วนตัวของสาวสกลมีหิมะบ่บ่บ่หนาวนะคะ มักหิมะค่ะ เดี๋ยวลูกสาวเลิกงานแล้วมื้อนี้ส่วนลูกสาว ไปหาเด่นหิมะ ดูรถของเรา วันนี้พ่อใหญ่ไม่ได้ใช้รถนะคะ นางไปป่ากับเพื่อนไปรถเพื่อนวันนี้นะคะ ไปเขตทั้งของทั้งเขตเฮือนเฮาก็เลยไปกับโมนะคะ จะได้กวาดหิมะอยู่ เอาแถวเฮือนไหนเบิงไปซิเกิล นะคะ มื้ออื่นพอหลายยังสีส่วนพ่อใหญ่ไปหาเล่น ไปเล่นหิมะ อุ่นรถกันพี่น้อง เราอุ่นรถไว้เราออกไปข้างนอก นะคะ เดี๋ยวเจ้าน้อยจังสิเสียบค่ะเพราะว่าเขาทันได้ออกไปตอนนี้ ออกไปย่างค่ะพี่น้อง ห้อยรถมาเกะรถมาเกะหิมะกับเกะตั้งแต่ตีห้าเราจนป้าป้ามึงตื่นนะ พิงวิ่ง ไปเดินไปเดินวันนี้อากาศดีแดดสิบดละ รู้เฉยกับป๊าป๊า เพน
ใส่ช่วยอะไรคือกัน
เพนวินหน่อยก็เพนวินไง
โอ้ยรถหลายพอ
บรรยากาศพี่น้อง ผู้คนออกมาเดินเยอะนะคะพี่น้อง ทะเลเป็นน้ำแข็งแล้ว มันยังเป็นช่วงวันหยุดของทุกๆคนอยู่นะคะ บรรยากาศสวยหิมะออก ถ้าไม่มีหิมะมันก็มืดแล้วนี่ หิมะออกพระหิมะตกโอ๊ย พาพี่น้องมาเบิ่ง น้ำแข็งอะ นั่นเป็นน้ำแข็งแล้ว เป็นน้ำแข็งอีกแล้วนะคะ นานรุ่นโลรุ่นกันปีนี้จะได้ลงไหม ปีใหม่แล้วเฮาเฮาจะได้ลงบ่ จะลงไปเล่นบ่ อย่ามาแกล้งอย่ามาแกล้งอย่ามาแกล้ง อย่ามาแกล้ง เล่นปานเด็กหน่อยเนาะ เฉยเย็นดู เล่น เพิ่นสิเล่นใส่เพิ่นสิโยนใส่แม่วะ เล่นปานเด็กหน่อย เฮ้ยแต่น้อยๆเจ้าว่าได้เล่นวะ <laughs> โอ้แดดดีพุ่นน่ะพี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศข้างบนพุ่นน่ะ เป็นบรรยากาศ สวยแต่หนาว
Ja. Så det här kommer ju att försvinna nu under dagen. Kommer att öppnas mer och mer för
ดูต้นไม้ เริ่มมืดแล้วนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์ เริ่มลงแล้วขนาดแค่บ่ายโมง แค่นะคะ เข้าแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและเป็นกำลังใจให้เราแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมจ้า สุดท้ายนี้ก็ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรง รวยๆเฮงๆปังๆทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งจ้ะพี่น้องจ้า บ๊ายบายนะจ๊ะบรรยากาศ บ่หนาวตี หากิน ตอนนี้เป็น น้ำทั้งพูดเป็นน้ำแข็งนะพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องเอ้ย บรรยากาศสวยแต่หนาว ลมเริ่มมาแล้วค่ะ
Ja, precis. Eh, Forskningen var fin det.
โอ้ยพาขึ้นเขา หอบเลย Jättevackert.
Där går det tre. Oj.
Vad är det? Vad? โอ้คน
เบิ่งถ่ายยากว่ะ
ย่างรู้ไหม เจ้าก็โยนไหม
Nu får du vanten med.
Nej, den inte.
Och sen, och sen om man har otur kanske <laughs> man vet inte, kanske man får bajs.
Du ska vänd på det sådär och kasta ska du få se.
<laughs> Det var
Nej, du ska stå åt det där hållet, så.
<laughs> Hon vet vad du menar. <laughs>
Så ja. Ja, en mjuk snö. Ja.
Fan vad det går om man har jätteminusgrader i Norrland.
Ja, ja.